เอ๊ะไม่มีฮะ มาเลยฮะ
เอา
งานแข่ง
มา
แวนการ์ดนะคะ
ไม่ติดไม้ด้วย
หาตัวแทนทีมท็อปสโต
ยาวๆอย่างหนึ่ง
ครับ
ไปไกลๆตีนไปมึง
แหม มาไว้นี่อ่ะ
จั่วหนึ่ง
มา
จั่วหนึ่ง
หมื่นแวนการ์ดครับ
เข้าฮะ
8,000นิด
เจ๊คีพลัง
ผ่านครับ
ไม่มีอะไร
ไอ้เหี้ยดุ๊ก ไอ้เหี้ย
เอ็งเอาขึ้นไปแล้ว
อยากได้อีก
อย่างนี้ต้องกระทืบ
มิการ์ด
ดอนี่เป็นไงเขาเรียกว่าสั่งได้
เดินจั่ว
เฮ้ยไม่ได้
ไม่มีขอให้ตกแดมสี่ไป
ไหล
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
ไอ้ที่เนี่ยมาตกแดมสี่ไป นี่เล่นที่แท้
16 แวน
เข้าเลยครับ
ไม่มี
เนี่ย
ไม่ที่หยุด
เข้า
หยุดครับ
ไปเข้าขึ้นมือผ่านละ
ก็จะจดครับ
ไอ้เชี่ยไม่อยากจำไรนะไอ้เชี่ยเนี่ย
ปล่อยไหม
ไปครับ
โนกาด
ใจเย็น
แล้ว
ขอพี่อยากได้ฟอนต์ใส่หน้าพอ
ข้อสองครับ
เฮ้ยไม่เอาไม่ฟอนแล้วพอเออเหนื่อย
เอาข้างไว้
เดี๋ยวได้ฟอนเลยไหมรอบหน้า ไอ้เด็กเคียนะเกียรติสองขึ้นมือกูกำแน่นอ่ะ กูใส่แม่งอยู่8 ใบ
คิดใหม่ด้วย
ใช่เจสองนี่แกนี่รอบไหน
อ่ะฝั่งนี้ครับ
โอเค
สกิลครับระบาด
ฮะ
แปด
8
ไปสี่
ได้ดออ่ะได้ดอก็มือเพิ่มอ่ะ
หายก็หารอบแล้ว
ไม่สับหัวโยกเหมือนไอ้เชี่ยนั่น
มาเป็นเกียรติครับ
โอเค
เอาไป
อ้าว
จบไป ขอมือหนึ่งใบ
ขอวันนี้ครับ
ตัวไหนดี
สกิลครับโซชาได้4ใบ
พอเดียวขอสักกระบอกอีกใบ อย่าได้ไปไหน
อ๋อไม่มีทิก
เอา
อ๋อ เก็บครับ
โอเค
โซชาห้า
คือไม่เข้าใจตอนแรกจำได้ว่าคอเกสองไอ้ที่เนี่ยมา
สี่ห้าห้าใบแล้วครับ
จำได้ว่าคอไอ้ที่นี่มา
โอเค
ไม่จำได้มีเชี่ยนี่แต่ว่าดูเมื่อกี้ตอนจบ
นี่ครับ
เลยงงว่าเป็นที่ไหน
เอ็งคิดมากไงเอ็งตามมัวไง ตัวคล้ายๆกัน
ไม่ก็คิดว่าเนี่ยคือเกสอง
ให้อันนี้สองครั้งเลยครับ
มันจะของหมื่น
โอเค
ไอ้เหี้ย
เป็น
ก็ของหมื่นอยู่ดีเพราะว่ามัน16
ไม่มัน18
แต่ก็ของหมื่นอยู่ดี
นี่
เยอะกว่าเยอะกว่า
ไปก่อนเลยครับ
มันก็หมื่นอยู่ดี
นี่แวนคีเดียวตัวนี้สี่คี
ทีเดียวสี่คีย์ครับ
ตัวนี้เป็น33,000 43,000
4 3ครับ
ก่อนคิดก่อน
ไปคิดนานเลยพี่
ไป
ปื๊ด
โอ้โหกับสี่ใบสัตว์เย้
เย้สองลูก
อะไร
25
เอาไว้ข้างนี้ครับ
ให้ 20,000
โอเค
ขอให้มึงตกเดิมสี่ไป
เอาไว้ข้างนี้ครับ
เพอร์เฟกการ์ด ทิ้งอะไรดีวะเนี่ย
อันนี้ไปก่อนเลยครับ63,000ครับ
ฟอนต์น่ะ
6คลีครับ
หกคี
ตีได้แค่สองรอบบอกว่า
โอเคเข้า ลงมาก็63เท่า
ไม่คิดว่าจะออกฟอนต์
เอาก่อนดอกแรกก่อน
ได้
หนึ่งคีพลังสองคีพลังคีพลังคีพลังไป
ไปเดียว
จีครับ
ครับ
จบแล้วครับจบกันยัง
ฮะ ยังไม่ขึ้นสามเลย
ไปเลยก็
ได้คีคี
จั่ว โอเค สี่เหลี่ยมรอบแล้ว
จบแล้วไงดี
คิวไม่งสี่ใบหายหมดเลยเว้ย
เอาดิ
ก็เสียวๆอยู่มีพีจีหรือเปล่านะเห็นว่า
มีครับแต่ว่าได้แค่รอบเดียว
อ๋อ
แต่สมมติ
พี่โกอย่าได้สมบัติสวรรค์สมบัติสวรรค์ยังไม่มา
เขายืมพี่โก พี่โก
เฮ้ยเล่นเนี่ยพอแล้ว
ไม่เอา
เอา
พี่แอมจบแล้วพี่
ไม่เอาได้ไหม
จบแล้ว
ไม่ชอบคนนี้
จบแล้วครับ
เช็คแวนบัส โซโว
พี่บอกแล้วไปข้างๆ
ครับ